นี่ก็คือเป็นพิธีกรรมสู่ขวัญนะคะหรือประเพณีบายศรีสู่ขวัญนั่นเอง ลักษณะองค์ประกอบของพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสนะคะมาผูกขวัญให้กรณีของการใช้พิธีบายศรีสู่ขวัญนี้ไม่ว่าแต่จะเป็นอาองค์ประกอบนะคะก็จะมีหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสนะคะสองก็คือบายศรีนะคะเป็นองค์ประกอบหนึ่งหรือพุ่มดอกไม้นะคะต้นดอกไม้ที่ประกอบด้วยไข่ไก่ข้าวเหนียวแล้วก็แขอ่าเรียกว่าเส้นพรหมจารีในการผูกแขนนะคะหรือพาขวัญนั่นเองนะคะประกอบด้วยดอกไม้ธูปเทียนข้าวปลาอาหารนะคะที่ใส่เครื่องบวงสรวงก็ยังถือว่าเป็น ต้นดอกไม้ที่ใช้สำหรับบูชาเทพเจ้า แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เชื้อเชิญให้เทวดานะคะเทวาอารักษ์ให้มาประสิทธิ์ประสาทพรเช่นเช่นเดียวกันนะคะล็อกองค์ประกอบตัว สุดท้ายนั่นก็คือตัวที่สามก็คือผู้ที่จะประกอบพิธีกรรม บายศรีสู่ขวัญนะคะอาจจะเป็นคู่บ่าวสาวหรืออาจจะเป็นผู้รับราชการอาจจะเป็น คน เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะที่จะมีการประกอบพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานขึ้นบ้านใหม่รับราชการบรรจุราชการกลับมาจากทางไกลหรือการแต่งงานหรือ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็หายป่วยพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญนี้นะคะก็จะถูกการประกอบสร้างขึ้นมานะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งให้กำลังใจสองเชิดชูนะคะแล้วก็สามนะคะมีความเชื่อว่าขวัญที่ประจำอยู่ในตัวของเรานั้น นะคะจะเข้ามาดังนั้น ถ้าเป็นมนุษย์ที่จะสมบูรณ์แบบจะต้องมีขวัญครองอยู่ในกายสังขารครองอยู่ในตนเพื่อที่จะทำอะไรแล้วก็จะเป็นคนที่มีสติมีปัญญามีความสมสมบูรณ์แบบทางจิตวิญญาณนั่นเองฉะนั้นเราจึงสังเกตได้ว่าคนที่ไม่มีขวัญอยู่กับตัวหรือขวัญดีฟอนั้นจะพูดจาอะไรก็มักจะผิดผิดพลาดพลาดนะคะจะมักผิดพลาดจิตใจฟั่นเฟือนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวร้อนรุ่นกระวนกระวายไม่เป็นผู้ไม่เป็นคนนะพูดผิดผิดถูกถูกนะคะ ดังนั้น ก็จะมีการคาดคะเนว่าบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ขวัญหนีดีฝ่อดังนั้นลักษณะขวัญหนีดีฝ่อเนี่ยอาจจะเกิดจากหนึ่ง วิญญาณชั่วร้ายแทรกแซงสองถูกคุณไสยนะคะสามฝันประหลาดฝันเป็นอัปมงคลนะคะสี่อาจจะเกิดจากสัตว์ร้องโหยหวนหรือเห็นพูดผีปีศาจเห็นสิ่ง เหนือธรรมชาติที่มาหลอกหลอนให้เกิดจิตใจร้อนรุ่มวุ่นวายหรือห้าอาจจะเกิดจากการประสบเหตุเพศภัยอย่างเช่น รถคว่ำนะคะ หรือเห็นคนตายผูกคอตายในบ้านในเรือนอย่างเงี้ย ก็เห็นแล้วก็รู้สึกทำใจไม่ได้ ขวัญนี้ดีฝ่อ ลักษณะเหล่านี้การประกอบสร้างในประเพณีบายศรีสู่ขวัญ ในวัฒนธรรมอีสาน หรือแม้แต่วัฒนธรรมเขมรหรือวัฒนธรรมของอาประเทศลาวก็จะมีการจัดประกอบขึ้นเพื่อที่จะ ประสิทธิ์ประสาทและทำให้ผู้ที่เรียกขวัญนั้นนะคะมีความเป็นอยู่ที่ผาสุกแล้วก็มีจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แข็งแรงมา แบบเดิมนะคะแล้วก็เพื่อที่จะ มีความผาสุกในอนาคตต่อไปหรือการใช้ชีวิตที่มีความผาสุกต่อไปนั่นเองนะคะ